คาซูโตะ อิโอกะ โจสเบอร์ เปเรส ไฟชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทต้อนรับปีใหม่ที่กรุงโตเกียว โดยล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า ไฟต์ต่อไปของทางคาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทชาวญี่ปุ่น เขาจะขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของเขากับทางโจสเบอร์ เปเรส นักชกจากเวเนซุเอลา ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่โอตาซิตี้ เจเนอเรลยิมเนเซียมในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดทางสถานีอาเบมะทีวี ซึ่งจะเป็นรายการชกมวยรอบสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับทางโจสเบอร์ เปเรส สามไฟล่าสุดของเขาชนะน็อกทั้ง สาม ไฟ โดยเขาชกกับนักชกดีกรีที่ด้อยกว่าเขามาก สถิติการชกชนะ ยี่สิบ ครั้ง ชนะน็อก สิบแปด ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้ง เป็นการแพ้น็อก หนึ่ง ครั้ง และเขาไม่เคยเสมอใคร ส่วนทางแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท คาซูโตะ อิโอกะ ไฟล่าสุดเขาเอาชนะโจชัวฟังโก้ไปได้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง สองเสียง และทำให้เขาคว้าแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทมาครองได้สำเร็จ สำหรับสถิติการชกของเขาชนะ สามสิบ ครั้ง ชนะน็อก สิบห้า ครั้ง เขาแพ้คะแนน สอง ครั้ง และเขาเสมอ หนึ่ง ครั้งนั่นเอง